พ่อ ผมขอร้อง ให้ผมได้เล่นละครเรื่องนี้ แล้วผมจะทำตามพ่อทุกอย่าง
ก็ได้ ถ้าแกรับปากพ่อว่า ถ้าจบละครเรื่องนี้แล้ว แกจะต้องกลับไปเรียนคณะบริหารที่พ่อต้องการ
น้ำมนต์คะ เรื่องย้ายคณะ แก้วขอร้องนะคะ ขอให้จิตได้ตัดสินใจเลือกทางเดินของตัวเองนะคะน้ำมนต์
แม่ของจิต เขาฝากลูกไว้ในมือนะ น้าจะต้อง เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก
จิต
ทำไมพ่อต้องทำร้ายผมแบบนี้
ไม่ใช่ ไม่มีพ่อคนไหนทำร้ายลูกตัวเองหรอกนะจิต พ่อเขารักจิตเข้าใจไหม
เขารักเราเนี่ย มันแปลว่าเขาเห็นเรามีคุณค่าใช่ไหมพี่ แล้วความรู้สึกแบบนั้นมันหน้าตาเป็นยังไงวะพี่ ผมอยากสัมผัสมันสักครั้ง